สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของไม้นะครับผมก็กลับมา อีกครั้งนะครับกับการ reaction นะครับผมวันนี้ไม้จะมา reaction วงไอดอลประเทศจีนนะครับผมที่มีชื่อว่า INTO1 นั่นเองนะครับผม คือเอางี้ ไม้อะมีถ่าย reaction ไว้เป็น Unknown Weekly นะครับผมเดี๋ยวไม้จะลงหลังจากคลิปนี้แหละ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไม้บอกรายละเอียดเกี่ยวกับวงเนี้ยไว้ในคลิปนั้นแล้ว นะครับ ว่าวงนี้มาจากไหนหรืออะไรเงี้ยก็ฝากทุกคนไปดูด้วยนะครับ คือวันนี้นะครับวันที่ไม้อัดเนี่ยเป็นวันที่ทาง INTO1 เนี่ยเขาไปร่วมงานนะครับผมซึ่งต้องบอกจริงๆว่าไม้อะไม่รู้ข้อมูลว่ามันคืองานอะไรคือไม้ไม่รู้ข้อมูลใครรู้นะครับ เกี่ยวกับงานนี้ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ก็ให้ข้อมูลไม้ด้วยนะครับ คือไม้ไม่รู้ คือไม้รู้ข่าวจาก IG แฟนคลับเนี่ยว่าแบบวันนี้ INTO1 แบบมีงานอะไรเงี้ย ซึ่งไม้ก็ไม่รู้ว่าคืออะไร แล้วมันเป็นการถ่ายทอดสดด้วย วิดีโอที่ไม้เอามาเนี่ยไม้ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นวิดีโอของ Official หรือเปล่านะครับ ก็อันนี้ก็คือไม่รู้แต่เห็นแบบเขาอัปโหลดมา ก็เป็น stage ของ INTO1 นั่นเองนะครับผมงานก็ค่อนข้างใหญ่ด้วยทุกคน ก็นั่นแหละครับ ใครที่รู้ข้อมูลเกี่ยวกับงานนี้ก็คอมเมนต์บอกข้อมูลกันหน่อยนะครับ งั้นเดี๋ยว เราไป reaction กันเลยดีกว่าอยากเห็นแล้ว ก็หลังจาก stage ครั้งที่แล้ว stage แรกนะครับ กับงาน LG ใช่ไหม ก็ อันนั้นก็ถือว่าแบบ ประทับใจแล้ว เดี๋ยวเรามาดู stage นี้กันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงแล้วดูเวทีดิทุกคน เวทีเปิดมาก็แบบเวทีใหญ่แล้วอะก็เดี๋ยวเราไป reaction กันเลยดีกว่าครับ ไป
INTO1。
โอ้ โอ้ โอ้
围绕秦岭跨过山河，先锋前人化身为歌，
ลอยมาโอ ลอยมาเลยครับผม
长长江水走遍龙
โอ้ โอ้โห
我弹起不语化我中国。
โอ้โห สุดยอด
看着山，黄河间眼泪一转又一转，绕着河，心对着雾，这欲望又遗忘，不知度，乱起风中龙高不顾本。高的梦，莫抛弃浪我机器换身。到最高点，
โอ้ยเสียวท้องแทน
喜马拉雅巅到最东边，下大雪，大雪飘在漠河边。自西边，一两眼，从此开始转个圈。到最南边，碧海天，
โอ้เอ้ย
煮海浪滔天。
ไปอีกเอ้ย
让我心中装秦汉，梦回大唐画牡丹。银钩铁画为牡丹，我勾勒出壮丽河山。峨眉山，昆仑山，英雄们论剑在华山。长白山，太行山，泰山东方海的后关。
โอ้โห โอ้โหเอา เออ main dance main dance จัดไป เออ main dance อย่าหยุดไปไป
挥毫提笔画我山河，
โอ้
剑锋千人画着巍峨。
ทำได้ไงก่อน
滔滔江水走遍龙蛇，我担起浮云化我中国。打开一幅山河图，苍松素质来的路。打开一幅山河图，千年妙断海一打开一幅山河图，身体千年条
โคตรเจ๋งเลยอะทุกคน
打开一幅山河图，百草苍龙龙心湖。看着山，我将眼泪一串又一串，绕着河，西飞船无解一望又一望，不知足，那归帆无处浪高不可攀。我了魔，我暴兵汉准，我锦绣河山。最高点，日高头，伫立喜马拉雅巅。最东边，山大水，大雪飘在漠河边。最西边，一两烟，风在喀什转个圈。最南边，一海间，龙腾树海浪淘天。
เวทีใหญ่จริง อืม โอ้โห ต้องยอมเขานะครับ main dance สองคนนี้ <laughs> โอ้โห เออเออ นั่นแหละเอาอีกเอาอีกเปียกไปเลยเปียกไปเลย <laughs> โอ้ ดีมากทุกคนอ่ะครับทุกคนคือตอนแรกอะคิดว่าเขาจะลงวิดีโอเดียวนะครับแต่ ก็งงว่าแบบเอ้ยถ้าสมมติว่า INTO1 ไปโชว์เพลงเดียวก็ไม่ได้เปล่าก็ต้องโชว์เพลงของ INTO1 ด้วยก็ทีนี้เขาก็เพิ่งลงต่อกันมาเลยนะครับก็เลยเดี๋ยวไม้ก็จะ reaction อีกคลิปหนึ่งนะครับน่าจะเป็นคลิปเพลงของ INTO1 เลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า นะครับ ไป โอ้ย โอ้ยโอ้ยขนลุก คือ stage ครั้งที่แล้วไม่มีลิกกี้ไงไม่มีลิกกี้ โอ้มาแล้ว นี่ถือว่าเป็น stage แรกของลิกกี้เลยนะครับผม ลิกกี้คือคนเมื่อกี้นะครับ ชอบเวทีอะทุกคนเวทีคือแบบ ไม่มีทางเห็นแบบนี้ในประเทศไทย <laughs> เวทีแบบสูงมาก โอ้ แดนเซอร์ขึ้นไปเต้นข้างบน <laughs> อีโม มันเสียงมันจะไม่ตรงกับปากเลย ทุกคนเสียงมันไม่ตรงกับวิดีโออะ อ๋อ เฮ้ยมันต่างจาก stage แรกเยอะมากเลยทุกคน
谢谢 INTO1 的精彩表演。
ว้าว ครับก็จบกันไปนะครับสำหรับ 2 คลิปที่ reaction เหมือน performance น่ะดีขึ้นเรื่อยๆเลยทุกคน ก็อยากให้ทุกคน ลองไปตามดูกันนะครับผม <laughs> คือ อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วก็รอคอย MV ของ INTO1 อยู่นะครับ หลังจากที่จบมาก็นี่ก็น่าจะเข้าสู่เดือนที่ 2 แล้วครับ ก็รอคอย MV อยู่ทุกวันนะครับผม ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีใน stage นี้นะครับทุกคนเก่งจริงๆ เก่งขึ้นเรื่อยๆเลย แล้วก็มีพัฒนาขึ้นขึ้นและพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับผมก็ดีใจกับทุกคนด้วย โอเคครับทุกคนก็จบกันไปแล้วกับการ reaction stage ของงานน่าจะเป็น 616 นะครับ ถือว่าดีเฟยฉ่างปังทุกคน <laughs> เฟยฉ่างปังนะครับ ก็จริงๆแล้วพอดูเงี้ยมันก็ยิ่งแบบภูมิใจอะ่ะ เออ เพราะว่าเราก็ดูจากตั้งแต่รายการใช่ไหมดูตั้งแต่ EP แรก ดูวิวัฒนาการของแต่ละคนอย่างเงี้ย แต่พอมาตอนนี้ก็แบบพัฒนาขึ้นเยอะมากๆเลย แล้วเรารู้สึกว่าแบบในฐานะ fanboy อะไรเงี้ย ภูมิใจ <laughs> เหมือนเป็นแบบเด็กฝึกที่เราปั้นขึ้นมาเองอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ใช่นะครับผม <laughs> ก็ยังไงก็อยากฝากทุกๆคนนะครับ Insider ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้กับ INTO1 ต่อๆไป แล้วก็เหมือนช่วงนี้ก็ยังเก็บเกี่ยวความสุขกันได้นะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวมันแป๊บเดียวเชื่อดี2ปีแป๊บเดียวนะ ก็อยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็ยังแบบไม่อยากให้ลืม INTO1 แล้วก็รวมไปถึงเด็กฝึกรายการ Chuang 2021 ด้วยนะครับ ยังไงก็ติดตามกันต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการ reaction stage ที่ 2 นะครับ ถ้าจำไม่ผิด stage ที่ 2 แล้วนะ ที่เราได้ดู performance ของ INTO1 นะครับ ยังไงก็อยากให้ทุกคนติดตามผลงานของ INTO1 ต่อไป ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย